ทดลองเจียวไข่ด้วย ครีมมะพร้าว
อืมครีมมะพร้าว
ครีมมะพร้าวแหมฟัง
ครีมมะพร้าว
เรียกว่าครีมมะพร้าว
แล้วมันไม่น่าใช้เลยต้องบอก
โคโคโค่
เรียกอะไร
Coconut cream
Coconut Cream
Coconut cream ที่ผ่านกระบวนการ
พาสเจอไรส์
โอ้โหมีค่าขึ้นไปเยอะเลยอันนี้ อันนี้เป็นเป็นครีมจากมะพร้าวสดๆเลยใช่ไหม
สดๆเลยค่ะ
ตัดจากหม้อมาเลย
เอาแล้วนี่ไม่ ไม่ต้องรอให้มันละลายเป็นน้ำมันก่อนเลย หรือเราทดลองดูว่า
ทดลองค่ะ ทดลองดูว่าจะเป็นยังไง
ทดลองหลายๆแบบ
ค่ะ
สุดยอดสุดยอด อ่ะ
อืม
ถ้าถ้าจะพูดแบบให้เราคนไทยรู้จักก็คือ หัวกะทิมะพร้าวใช่ไหม
หัวกะทิ
ใช่
แต่ว่าบอกว่าหัวกะทิมะพร้าวแล้วมันไม่น่ามันมันฟังแล้วไม่น่าไม่น่า
มะพร้าว
ภาษา
ใช้
ภาษาไม่น่าใช้
เอ่อต้องเรียกอะไรครับ
Coconut cream
ที่ปวดที่ผ่านกระบวนการ
พาสเจอไรส์ครับ
โอ้โห
ฟังแล้ว มันเป็นทางการดีครับ
ฟังแล้วมีราคาขึ้นมาเลย ไม่ใช่เป็นทางการนะฟังแล้วดูมันมีราคา
มันเป็น
ดูมีราคา
ขึ้นมาเลย โอ้โหแล้วอ่า
กลิ่นกลิ่นหอมโชยหอมก็
กินไหมครับกิน กิน
หอม หอมไม่แบบแล้วไม่รุนแรงมากเหมือนเหมือนน้ำมันมะพร้าวถ้าน้ำมันมะพร้าวที่เอาที่เป็นขวดเอามาเจียวนี่
โอ้โห โอ้โหแล้ว
มันมันจะกลิ่นแรงนะ
ไหนลอง
เว้ย
ลองเอาใส่จานให้มันสวยๆงามๆมาถ่ายรูปแต่นี้อันนี้ไม่ได้ทำเพื่อแสดงนะครับนี่ทำอีหลีเลยนะครับเนี่ย
มี
ทำอีหลีอีหลอเลยครับ
จะกลับยังไงน้อนี่
เอาเอาไป
ฮะ จะกลับยังไงนี่โอ้แต่ข้างล่างอย่างกำลังสวยเลย ถ้ากลับได้จะดีนะเนี่ย
พับครึ่งให้พับครึ่งให้
อ๋อมือ มือ
ไม่ไม่อ๋อพับครึ่ง
เออพับครึ่ง
มือเชฟที่เขาที่เขาได้ฉบังเขาแบบสลัดโยนยังไงโยน
เออได้ ไม่ใช่พับเป็นครึ่งแล้วก็
เข้าใจอยู่
ให้มันพลิกเลยไง
แล้วแล้วก็
แต่มันไม่ไป
พับอีกทีหนึ่งเจียวเจียว
เอออันนี้ยังยังเพิ่งครั้งแรกนะครับก็เลยทีนี้ทุกคนได้เห็นครั้งแรกเหมือนกันเลยนะครับ
นึกว่าจะไหม้ไม่ไหม้ครับหอม
เป็นการทดลองเพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนั้นมันมันทำได้จริงๆ
อันนี้อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้เจียวให้เป็นน้ำมันนะ เอาครีมแล้วก็เอามา
แล้วแล้ว
ใส่เลย
แล้วมีแนวโน้มว่าจะลองเจียวให้เป็นน้ำมันแล้วทอดดูอีกสัก
ได้
แบบได้ไหม
ได้ค่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับอันนี้คือ ที่เราทำครับคราวนี้จะทดลองทำเป็นยังไงครับ
อันนี้อันนี้จะลองเจียวให้เป็นน้ำมันก่อน
เจียวให้เป็นน้ำมัน
แล้วแล้วแล้วค่อย ใส่ไข่ลงไป
อ๋อทำไข่เจียวเหมือนกันแต่เมื่อกี้นี้ตีพอให้แตกยังไม่ยังไม่เจียวให้เป็นน้ำมันแล้วก็ใส่ไข่
ค่ะ
คราวนี้จะทดลอง เจียวให้เป็นน้ำมันแล้วค่อยใส่ไข่
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นครีมมันจะนุ่ม
อ๋อครับผมดังนั้นก็ต้องใช้เวลาหน่อยต้องรอนะครับรอ
ค่อย แล้วค่อยเคี่ยวให้น้ำมันมันออก
อันนี้อยู่ในจังหวะค่อยๆเคี่ยวด้วยไฟประมาณเขาเรียกไฟอะไรครับอย่างนี้
ไฟอ่อนค่ะ
ไฟอ่อนอืมอันนี้เรียกไฟอ่อนแล้วก็ค่อยๆเคี่ยวเพื่อให้ ภาษาภาษาลาวบ้านผมเรียกให้น้ำมันมันแตก ให้อะไรนะโต ให้น้ำมันมันแตกวะ ให้น้ำมันมันแตกตัวออกมา
ให้กะทิแตกมัน
เออให้เลยไอ้เว้ยเว้ยว้าวพิษให้กะทิแตกมันเลยเนาะ
เอาเอาเตาะไข่ให้แม่
เริ่มเริ่มแล้วใช่ไหม
แล้วค่ะ
เตาะไข่
เริ่มเริ่ม
เริ่ม เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวเตาะไข่แป๊บนึง
เอาแล้วกินเป็นไงกินกิน
อันนี้เริ่มเริ่มงวด หอม
เหรอ
หอม หอม
เสียดายเนาะเวลาถ่ายคลิปแล้วไม่มีกินครับ
เอาให้น้ำมันเลย
หอมมาก
หอมมากจังหากถ้าเทียบกับน้ำมันปกติธรรมดาที่ใช้เจียวไข่
อันนั้นไม่มีกลิ่นเลย
โอ้โหแบบนี้ถ้าสั่งเจียวไข่นี่เรียกว่าคนสั่งนี่น้ำนั่งน้ำลายไหลรอเลยใช่ไหมเนี่ย
เริ่มเหลืองเริ่มเหลืองแล้ว
ใช่
อ่าเชฟเอิร์ธไปเชฟเอิร์ธ
กาก กาก เริ่มเหลือง เริ่มเหลือง
นี่ขนาดตีไข่ยังต้องใช้ระดับเชฟเลยนะครับเนี่ย
เอาเอาเอาฟองเดียวเหรอ่ะเอา
มันมี มี texture
อ้าว เอาเอาใส่ลงไปเลยเนาะ
อ้าวก็แล้วแต่
อ่ะใส่เลย
ลองเลย
แล้วอาเชฟ
ใส่เลย
ลองเลย
ว่าไงอาใส่ไปเลยใส่
ใส่เลย
นี่เป็นไข่เจียวหรือไข่คั่วครับ
รวมๆไปเลย รวมทั้ง
อันนี้ ใส่น้อยไปนิดนึงไข่
รวมทั้งไข่รวมทั้งอันนี้ไปเลยโดยไม่ต้องแยก
ไฟอาจจะไฟต้องแรงขึ้นหรือเปล่า
โดยโดยไม่ต้องแยกกากออกนะครับจะได้กากจะได้เป็นอาหารไปด้วย
เอาอ่อนๆก่อน
อาหารมังสวิรัติครับ มังสวิรัติที่ไม่ละไข่
เออตะหลิว
โน่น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 อยู่บนโน้น
ไฟอ่อนไปไหมอ่อนไปไฟอ่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจียวไข่
นี่อาจจะต้องลองแบบอีกแหละเราไม่มีกระชอนมามาแยกกากกับน้ำมันเนาะ
ใช่ครับ
คือ
แต่ก็
เอาแค่เอาแค่น้ำมันพอติดอยู่ที่กระทะแล้วก็เจียวไข่เหมือนกับ เดี๋ยวนี้เขาไม่นิยมใช้น้ำมันนะเยิ้มๆแล้วเขาใช้น้ำมันแค่พอติดกระทะ
ใช่
เจียวแห้ง
โอ้โห
โอ้โอ้
กินกินเนาะ
หอมหอม
กินนี่ใช่เลยเนี่ย
จะเนื้อ เนื้อ
อันนี้ก็จะให้เชฟ เอลเชฟเอลนี่
เจ็บเอวครับ
ทำขนมขายออนไลน์นะครับ เอ่อเขามีอาชีพทางการทำขนมขายออนไลน์ให้เขาลองชิมดูนะครับอาเชฟเอลลองทดลอง
ครับ
เป่าด้วยนะครับ เป่าด้วยนะเชฟ
อ่าเชฟ รอนะครับ กินกินเป็นไงเชฟ เชฟเอล
กลิ่นหอมมะพร้าวครับ กลิ่นหอม
หอมหรือ
Cream มะพร้าว
หอมชวนกินไหม ชวนทานไหม
หอมชวนกินครับ ใช่ครับ
โอ้ยมันเป็นน้ำมัน
หอมกว่าน้ำมันมะพร้าวปกติ
ใช่มันใช้ Coconut Cream ที่ผ่านการพาสเจอไรส์มาแล้วมันก็ต้องสุดยอดเลยครับ อ่าเป็นไงรสชาติ
ก็ ก็รสชาติจืดๆครับแต่มีกลิ่นหอมของมะพร้าวแล้วก็ เรื่องของ texture จะเป็น
หอมอะไรนะหอมอะไรนะ
คล้ายๆไข่ข้น หอมกลิ่นมะพร้าวครับ
เมื่อเมื่อกี้ที่พูดเป็นภาษาอังกฤษหอมอะไรนะ
อืม Coconut cream
หอม texture อะไรเมื่อกี้
เทอ๋อ texture
อ๋อ ในในเรื่องของ
texture คืออะไร
texture texture ก็คือผิวสัมผัสเวลากินเข้าไปครับ
โอ้โหนี่มันมันมันทำให้ของเราดูมีคุณค่ามากเลยใช้คำว่าอะไรหอมอะไรนะหอมอะไรนะย้ำไปดิ
ไม่ไม่ใช่หอมหมายถึงว่า
ไม่ใช่หอม texture
texture
texture แปลว่าผิวสัมผัสของไข่เวลาเราเคี้ยวเราอะไรเงี้ย
ไปสัมผัสที่ลิ้นนะ
อืม
ใช่
มันนุ่ม
มันจะมันมันเหมือน
ละมุน
อันนี้อันนี้เจียวปกติแต่ว่าข้างนอกดูเหมือนไข่เจียวธรรมดาแต่ข้างในมันคล้ายๆไข่ข้นเหมือนไข่ที่คนคนกันอ่ะ
อืม
ใช่ครับ
ไข่โคเล
สรุปว่าอันนี้เป็นไข่ ไข่เจียวที่เจียวจาก coconut cream ชิ้นแรก ผ่านไหมเชฟผ่านไหม
ผ่านครับ
ว่าผ่านไหม ผ่านเลยใช่ไหม
ครับ ใช้ได้ครับ
ใช้ได้เลยใช่ไหมอ้าวงั้นเดี๋ยวให้ไปซื้อโอเลี้ยงให้ถุง โอเคครับผมขอบใจ
สองอย่าง
สูตรสองก็คือตี ตี หัวกะทิมะพร้าวหรือ
เจียว
coconut cream ให้แตก ให้ให้กะทิ
แยกส่วนเป็นน้ำมัน
ให้ให้น้ำมันเจียวให้เกิดน้ำมันแล้ว ตอกไข่ลงไปโดยไม่เอากากออกเพราะ กาก ก็เป็นอาหารได้ครับ อ่ะ
ชิมครับ
เอฟเอล ชิม ร้อนยังร้อนอยู่อ่ะ
เป่าด้วยนะ
เล่นกันแล้วร้อนเลยเนี่ย กินกินไม่ไงกิน พิจารกินก่อน
สองอย่างหอมกว่าเดิมหอมมากขึ้น
หอมหอมมากขึ้นไหม
กลิ่นหอมมากกินเขาเนี่ย
อืมหอมจากการเจียว
ยังไม่ต้องใส่กระเทียมเลยเลยนะ
แบบ เป็นอะไรบ้าง
เอ๊ะดูหน้า ดูหน้าแบบ
มึงไง
หน้าอร่อยหน้ากินหรือหน้าอะไรเนี่ยตอนนี้
เป็นยังไงต่างกันไหม
ว่า
texture
ว่าไง
ต่างกันไหม
งง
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 งงงงอยู่
งงงงอยู่
แล้ว แล้วอะไรนะ texture texture เป็นไง texture
texture เหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิม
แต่ยังงง
อืม
นี่นี่ผม
ว่าเป็นไข่เจียวหรือไข่ไข่คั่ว
ผมพูดคำว่า texture ออกไปที่โดยผมไม่รู้ว่าคำว่า texture คืออะไรนะครับเห็นเชฟเอิร์ธเขาพูดเขาพูดตามเขาไป เป็นไง สองคำแล้วนี่ วิจารณ์
ก็ texture เหมือนเดิมครับแต่กลิ่นกลิ่นจะดีกว่า
กินดีกว่า
แล้วก็เวลากัดไปมันจะเจอพวก กากของมะพร้าว
อืม
จะ
มันจะได้อ่ามันจะให้ความรู้สึกที่ เหมือนมันหอมตีขึ้นจมูก
อืม
นิดนึง
อืม ก็ยังดีกว่าเอาสากกระเบือตีปากนะ
ครับ
อ่ะได้ทดลองวันนี้ไม่ใช่เป็นการแสดงนะครับ ทดลองให้เห็นว่าสิ่งที่เรา
เรื่องจริง
สิ่งที่เราได้มาจากการ หมกมุ่นมา หลายวันเนี่ย ก็คือ ได้ หัวกะทิมะพร้าว ซึ่งถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งก็จะบอกว่า Coconut Cream ที่ผ่านขบวนการอะไรครับ
พัชไลครับ
เอาย้ำๆอีกทีเป็น Coconut Cream ที่ผ่านกระบวนการ
กระบวนการ พัชไล
ไม่มีสารเคมีใดๆประกอบ
ใช่ไม่มีสารตกค้าง ผ่านการผ่านความร้อนจากการ
ที่ที่เขาเรียกว่าไอ้ที่เราทำนะก็คือการพัชไลเนาะ
พัชไล ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
สุดยอด
สุดยอดจริงๆ คือไม่ได้คิดเลย มันเป็นไปโดยธรรมะจัดสรรครับ